สบายดีป่าลุง จะเอาสีแม่อยู่ไหน
ไปใส่
ปลาลอ
อืม
เฮ้ยห่วยห่วยห่วย
อันพี่น้องเอ้ย
เออนะมาแล้วคิดว่า
อาการ อากาศ
นิ่มบ่
ไข้นี่
น้ำล้น
ผัดเมื่อยมากอีกเลย
มัน
เอาหาหมออีกแล้ว วันคือว่าหนาจืนตาบาน ขับมาเพชรคอคุ้ยมาพอเมื่อย ไปเลาะหาเฮ็ดทานไม้ได้
เราไปหาหน่อไม้แบบไหน
เจ้าหวานเขาได้เนาะ
หวานก็เฮ็ดหน้าหวานร้ายนะ
อืม
ขับรถเองอีกเมียก็ขับบ่เป็นจ้ะ
ถ้าเป็นมันแบบเห็นรถจักรจอด
<laughs> ขับเป็นบ่นั่นเห็นรถจักรเพิ่นจอด
จับเป็น
ไปกันสี่คนพี่น้อง
นี่แหละ เป็น
ไปใกล้ๆก็เลยบ่ได้ให้พอมินี่ครับให้เนาะ
แล้วครับไผ่บอดตอนไหน
บ่เอ้ย
อืม
เปิดดาครับให้ รีผัดอันนั้นก็หมูตายอีกบ่จักสิหาขายหมอขายหมู ก็เลย
ได้แล้วสิ
อืมบ่อยากรบกวนสุเธอให้สุเธอหาขายหมูจะคิดมาเกือหมอเกือหมูอีกไผก็เวียกงานไผมันเนาะ
แม่น
พอไปได้แล้วก็ไปเอง ก็บ่ได้เมื่อยแห้งบ่เฮ้ย
ธรรมดา แต่ตื่นมามื้อเช้ามื้อนี้อยากรู้สึกเมื่อยหน่อยหนึ่ง
รู้สึก
วานนี้คือตื่นมาคือบ่ได้เมื่อย
พักนอนรับยามคืน
หลับโพด
เมื่อคืนก็นอนรับ สามคืนตอนก็นอนบ่หลับ จัก เป็นหยังเนาะจักเป็นโรคหยังบ่รู้
อยากรู้คือกันอยู่เดี๋ยวนี้ รู้ยังว่าไข้นะเด้อ
เออหูเฮาก็ จั่งสิได้ว่าปวดถึก
คันบ่เป็นมันคือสิเมื่อยเนาะ รู้แต่ว่าหัวใจเต้นช้ามันคือสิช้าตลอดเด้ แต่คันบ่มีโรคก็ดีแต่ว่าสาเหตุเมื่อยนี่มันมีเกิดจากหยังบัด
ก็เป็นมานี่ก็ สิเข้าสองปีแล้วเนาะ
อือ
บ่แม่นว่าฉันก็สิเป็นนะพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าว ล่าสุดปีน้องมอสพาไป จนมอสได้ขึ้นมาเด้เมื่อยแล้วขึ้นมา
แล้วก็อยากเป็นมา ตลอด
แต่ก็ ป่านนี้ก็เป็นมาตลอดเลยเนาะสวกนะเนาะ แต่เก่าก็มีแต่ไข่ซื่อๆไข่บ่ได้เมื่อย ไข่แบบว่าไข่แล้วก็หากนะพี่น้องขอโทษขออภัยนะ กันเป็นไข่แล้วก็หากเท่านะ บานนี้ล่าสุด มาเป็นปีเกี่ยวเขา คันเกี่ยวเขาปีนี้ก็ครบรอบสองปีนะ แล้วก็ เมื่อยแบบนี้มาเลยบ่เฮ้ย
อืม
ก็เฮาก็ มีมีแต่ไปหาหมอแล้วเขาก็ ล้างหมอเขาก็ซักยาให้เนาะ ซักยาใส่เซรุ่มให้แล้วก็คือว่าเศร้าเลยเนาะ
อืม
อันนี้ผัด หมอก็ไป หาก็ไปหมอหนึ่งเนาะ ไปหมอหนึ่งเลยใส่เซรุ่มหมอหนึ่ง หมอที่สามนี่พี่น้อง
คนก็คือสิมา บ่เหลือเลยเนาะมืดปานนี้
อืม ฝนยามยามแต่ฝนตกอีกทางก็โอ้ยพี่น้อง จะ คลินิกเขาจะเปิดจักโมงก็ฮู้ โอ้แต่เก่าคือดาบเต็มเท่าเด้มื้อนี้ผัดแห้งเนาะ อืมเขา หน้าหวานเนาะทาง ตัวนี้หวานในไทยหูดซื่อๆ
อืม
ไปหาในปากซองอยู่นะพี่น้องเอ้ย ไปไกลเลย เมียกำลังดีใจได้เห็นผัว
ขับรถได้
อืมแล้ววันนี้น่าซื่อตาบ้าน ไปคำมาพอ
อีหยังอ่ะนะ
เฮ้ยมีอาการอีกแล้วพอวะ
สิได้เฮ็ดนาอยู่บ่ปี
บ่อีได้ได้
อืมลูกก็บ่เฮ็ดหน้าได้ บ่เฮ็ดได้สิได้กินข้าวลูก
เอ๊ะ
เฮ็ด
ห้าสิบเอ็ดบ่ ดับ ได้
กินข้าวอีไสบ่เฮ็ดหน้าสิได้กินข้าว ไปนำกัน
ฮะ
เลยคันบ่ไปนำผัดบ่มีหมู่ สิขับรถไปผู้เดียว
ลำดับเดี๋ยว
ก็เลยไปนำซะ สิขับรถออกมาผู้เดียวจะเหงาตะเหงา อ่านกันสี่คนสี่แม่ลูกนะ
นี่นะ มันจริงเจ้าคือบอกเปิดจ้ะ
หึ
นี่
เปิดนี่ เปิดที่ยังมันหนาวอยู่ลูกอืมอยากมันกลางเขา
แล้วลูก อะไรอยู่บ่
มืดแห้งแห้งผิดมืดอันนี้รอ
คน คนเริ่มย่อยแล้ว
กดหน่อยนะ โอ้คือมัวจังเลย
มันเป็นเช่น
ฝนตกเลย
โอ้คนนี้เนาะ
มัน
ยามมันเห็นเนาะ หายมันบ่ได้แล้ว
ให้บอล ให้บอล
หึ คอยไปเลยนะ
ไปไปได้
คอยไปได้ ได้ยินบ่เพาะ คอยไปได้หำมา อ๋อปกติกันตอนเช้ามันตกอยู่แล้ว
ดี
คนดีดีดีเนี่ยยอมรับ
หัว
ยังไง
ว่าคนดีตกหัว
อืม ออกตอนดำแล้วจะสีมีพ้นหรือเปล่า ไปบอก มาแล้วคือว่าขอยจับเอามาอยากกินนมให้สิให้
อันนี้อ้าวอ้าว
โดยโดย
ตอนนี้
มีน้ำยา
หน่อย
มันมีน้ำยาบ่
บ่ได้เปิดตัวน้ำยาบ่ได้เปิดปิดเนี้ย
นั่นคือทูอาทูอาใช่ไหม อืมเนี่ยก็เจ้าเห็นหน้าหวาน
หน้าหวานบ่
อืม
มันคือง่ายสักเอา
ปล่อยหายใหญ่เนาะหายใหญ่ก็เจ้าก็เห็ดหวาน
โอ้โหกระโดดทางนี้ น้ำเย็นอ่ะ
ใจฮอดก็บ่เด้ ฝนก็ได้
โต๊ะก็ได้
มาฮอดเทือนจังตก สิบสิตกเช้าสิตกก็ได้ โดย
แห้งอยู่บ่จักเนาะ
หึ
แป๊บเดียวเต็มหน้ากระจก
บ่แล้วมันบ่แห้งดอกมัน
คนเลี้ยงบ่
แบบลิ้น ลิ้นแฉะๆหั้นนะมันก็หลายเม็ดลงเนาะ
มันที่
มันก็เต็มเลย
มันที่เนาะ
อืม
ที่ว่าได้เหนียวหลายคน
มันหลายเม็ดลงมันก็นะเห็นบ่ มันบ่ได้แห้งนะเฮ้ยมันเม็ดนิดหน่อยนี่
มันที่
คันแห้งน่ะไปบ่ได้ดอก
แมวแมวได้ได้แมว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 
มันตกลงเถอะนี่
แมวแมว
มันหลายเม็ดลงมันก็หลายขึ้น
แมวแมว แมวแมวแมว
ไผก็ออกให้ออกมา <coughs> จับดีๆลูกจับดีๆเด้อ
บ่ใช่ชั่วโมงเราไปหาอยู่ซิเนาะ
หึ
เจ็ดเจ็ดชะแล้วก็บ่ได้เฮิงวันนี้
มันเกี่ยวกับไข่นำมันแห้งตัวไข่นำ
มัน งวดก่อนนะเนาะ
ไข่เลยก็มาเมื่อยเลย เขาว่าโควิด โควิดสายพันธุ์นี่นะ อย่างต่ำสิบห้ามื้อพู้น
จะเศร้า
มันจึงสิเศร้าเนาะ
อืมมันจั่งสิเซา มันเข้ามาใหม่นี่ สายพันธุ์ใหม่
อันนี้มันคนทาง
ไปเฮ็ดหยังนะลูก นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าเอากระอย่าเอากระเป๋าเข้ามาหยัง หึ มาหอย
จำบอ
โดย
อิหยัง
สุดยอด
อืมน้องโพซินนะ
ก่อน
ไปไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อดังนี้ไม่งาน
อัน
หยัง
โอ้
ก่อยไปเนาะ
ไปไว้
งานดี
ฝนตก
รันนำ ตัวได้
ฝนตกตั้งแต่ ฮอดบ้านนาบ่อ